สวัสดีครับ ออกหมายคลองนะครับวันนี้ ยิงไปแล้วนะครับ ปลานิลนะครับ หลุมมันอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะไซส์โลครับนี่ครับผมเป็นคนยิงนะครับ ปืนนาติ๊กนะครับ นู่นนะครับตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับกลางตัวขึ้นมาเลย ให้เพื่อนม้วนให้นะครับ สองเส้นนะครับไม้มะลิด เดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับ โอ้โหเป็นไง ยังใหญ่เลยนะครับ เป้งๆโลกว่า เดี๋ยวมาดูปลารวมกันนะครับ ในกระสอบ ครึ่งวันนะครับ เป็นไงครับ ปลาแรดอีกสี่ ตะเพียนนี่ก็โลกว่านะครับ โอเคครับ มือนั่งติ๊กนะครับหมายคลอง นี่ครับสดๆตัวนี้